วันนี้อเล็กจะมาบอกวิธีการดาวน์โหลดฟอนต์ฟรีมาใช้กันค่ะ เมื่อเราต้องการที่จะตกแต่งตัวหนังสือหรือว่าฟอนต์ที่เขามีมาให้กับติดมากับแอปนะคะ เราไม่ชอบใจค่ะ เราอยากจะดาวน์โหลดมาใช้ อันดับแรกค่ะ เราต้องเปิดเข้าไปที่ Google นะคะ เพื่อนๆ เปิดเข้าไปที่ Google เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พิมพ์คำว่าฟอนต์ค่ะ อันนี้อเล็กเคยเคยพิมพ์แล้วนะคะ มันจะขึ้นมา แต่ว่าถ้าของเพื่อนๆเนี่ย ก็พิมพ์ใหม่ได้ค่ะ F O N T นะคะ ฟอนต์ แล้วเราก็กดตรงเครื่องหมายค้นหาค่ะ ที่เป็นรูปแว่นขยายนะคะ กดเข้าไป เมื่อโชว์หน้านี้ขึ้นมานะคะ เราก็เลือกตรงนี้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอนต์ ดอท คอม ค่ะ กดเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ เข้ามาตรงหน้าเว็บเขาแล้วนะคะ มีฟอนต์เยอะแยะเลยค่ะ ให้เราเลือก ก็ลองเลือกมาสักฟอนต์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวอเล็กจะลองเลือกให้ดูค่ะ ฟอนต์มีทั้งให้เราใช้ได้ฟรี แล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่สำหรับว่าถ้าเราต้องการฟอนต์ฟรีมาใช้นะ ก็มีวิธีการค่ะ ที่จะทำให้เรารู้ว่าฟอนต์ไหนเป็นฟอนต์ที่ฟรี แล้วก็ฟอนต์ไหนเป็นฟอนต์ที่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ สมมติว่าอเล็กจะลองเลือกฟอนต์ด้านล่างนี้นะคะ ก็กดเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะมีตัวอย่างของฟอนต์ขึ้นมาให้เราดูค่ะว่าเราชอบ เราชอบรูปแบบนี้ไหม ลองกดมาด้านล่างค่ะ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะคะ ถ้าเป็นรูปแบบนี้นะคะ หมายความว่าเราต้องมีค่าใช้จ่ายค่ะ เขาไม่ได้ให้เราใช้ฟรีนะ คราวนี้ก็ลองเลือกดูค่ะว่าเราจะได้ฟอนต์ฟรีมาใช้ได้อย่างไรนะคะ เราก็ back กลับไปค่ะ เลือกใหม่ค่ะ สมมติว่าเล็กจะเลือกฟอนต์นี้นะ กดเข้าไปเลยค่ะ เขาก็จะมีรูปแบบฟอนต์ออกมาเนาะ เราก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างค่ะ หาคำว่าดาวน์โหลดค่ะ นี่เห็นไหมคะ มีคำว่าดาวน์โหลดโชว์ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้หมายความว่าเราสามารถใช้ได้ฟรีนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ตรงคำว่าดาวน์โหลดที่มีบล็อกสีดำๆนี่นะคะ มี pop-up ขึ้นมาค่ะ เขาจะบอกขนาดของไฟล์ให้เรานะคะ ว่าขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ชื่ออะไร เราจำชื่อนี้ไว้นะคะ เอส ดี Masterpiece แล้วเราก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยค่ะ เมื่อเรากดเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากลับมาหน้านี้ค่ะ เรามาดูแอปที่ชื่อว่า อี เอส File Explorer นะคะ ถ้าใครไม่มีแอปนี้ก็ไปดาวน์โหลดที่ Play Store ได้ค่ะ อันนี้อเล็กดาวน์โหลดมาแล้วนะ อเล็กก็กดเข้าไปค่ะ คราวนี้เรามาหาโฟลเดอร์ชื่อของฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมานะคะ ซึ่งจะต้องเป็นรูป zip ค่ะ เพราะว่าเขามีการบีบอัดไฟล์มานะคะ นี่เห็นไหมคะ เราเห็นแล้ว เอส ดี Master Peach zip ค่ะ นามสกุลจะเป็น zip นะ เราก็กดเข้าไปอีกทีนึงค่ะ เปิดขึ้นมา แล้วก็กดค้างไว้ค่ะ มีเครื่องหมายถูกนะคะ สังเกตให้ดีนะคะ เครื่องหมายถูกจะต้องติ๊กตรงโฟลเดอร์ที่เราเลือกมาเท่านั้นนะคะ มองดูด้านล่างค่ะ จะเห็นจุดสามจุดนะ กดเข้าไปค่ะ พอมี pop-up ขึ้นมาเนี่ย เราก็มาหาคำว่า แตกไฟล์ไปที่ตรงนี้ไม่ต้องไปเลือกอะไรนะคะ มันจะ auto ให้เราอยู่แล้ว เราก็กดตกลงไปเลยปึ๊บสำเร็จแล้วเห็นไหมคะ เขาจะบอกว่าสำเร็จบันทึกในดาวน์โหลดเรียบร้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เล็กด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ